โดยอีกรูปรูปแบบหนึ่งนะครับ คือการดาวน์โหลดจากลิงก์ภายนอกมานะครับ เราโหลดจากธีมภายนอกมานะครับเราก็ ให้ไป search ธีมต่างๆ นะครับ โดยแนะนำเว็บ th wordpress theme นะครับ ก็จะรวบรวมธีมต่างๆไว้ ในนี้นะครับ หรือว่าเราโหลดจาก ภายนอกมาก็ได้นะครับผม ก็หาธีมที่ต้องการก็กด ดาวน์โหลดนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะได้ไฟล์ มาเป็นไฟล์โฟลเดอร์แบบนี้นะครับอ่าเป็นไฟล์ zip นะครับขอโทษทีนะครับ เป็นไฟล์ zip แบบนี้นะครับ ก็จะมีชื่อธีมแล้วก็เวอร์ชันของธีมอยู่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ การอัปโหลดธีมขึ้นไปบน หน้า WordPress ของเรานะครับ สามารถ ทำได้ด้วยการกด add new ตรงนี้นะครับ อยู่ที่ธีมนะครับ กด add new อ่า add new แล้วจะมีปุ่มอัปโหลดธีมนี่นะครับ จะเป็นการอัปโหลดธีมจากภายนอกเข้ามานะครับ แล้วก็choose ไฟล์นะครับผม เมื่อกี้อยู่ไฟล์ แล้วก็หาไฟล์ที่เราดาวน์โหลดไว้นะครับ ว่าเราดาวน์โหลดไว้ตรงไหนนะครับ ผมก็เลือก ไฟล์ที่เราโหลดไว้ครับ ว่าต้องการใช้อันไหนก็ กด โหลด Open แล้วก็ install นะครับ ถ้าเกิดมันมีปัญหาหรือมันไม่สามารถเข้ากับ WordPress ของเราได้นะครับ มันก็จะแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ แต่ถ้ามัน ลงเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็จะแจ้งเตือนว่ามัน succeed นะครับ ลง succeed นะครับ คือลงเสร็จสิ้นนะครับ ก็กด Live Preview ดูก่อนก็ได้นะครับ หรือว่ากด Activate ให้มันใช้งานเลยนะครับ กด Live Preview ดูนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบแบบนี้นะครับผม มีเมนู มีเมนูอย่างนี้นะครับผม ถ้าเราต้องการแล้วกด Active เลยก็ได้ แต่ถ้าเรายังไม่อยาก Active นะครับ จะเก็บไว้เป็น collection ในตัว WordPress ของเราก่อน เราเมื่อเราต้องการใช้แล้วก็มากดที่ธีมนะครับ มันก็จะมีlist รายชื่อของ ธีมที่เราทำการอัปโหลดขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราเลือกใช้ได้นะครับ เมื่อต้องการใช้ก็กด Active นะครับผม ตัวธีมเก่าที่ลงมาก็ยังอยู่นะครับ สามารถเปลี่ยนสลับไปกลับได้ผม เราลองไปดูหน้าแรกก่อนนะครับ เราทำการ Active ตัวนี้ไปแล้วนะครับ ก็จะทำการเปลี่ยนหน้าเพจแรกของเราเป็น ธีมตัวใหม่ที่เราได้ทำการลงไปเลยนะครับผม